แต่ละวันนะคะมันจะมีเรื่องราวที่เข้ามาในสมองเรา แล้วเราจะมีความกังวล จะผ่านไปได้ยังไง เดี๋ยววันนี้นะฉันจะไปทำธุระที่นี่ แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไง มีความกังวลอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วของเราทุกคนเนาะ เคล็ดลับนะคะว่าไว้วางใจค่ะ ไว้วางใจในพลังงานข้างในของคุณเนาะ บอกตัวเองนะคะ บางครั้งพี่ก็จะบอกตัวเองว่า เฮ้ย เราก็แค่เป็นแค่พลังงาน เราก็แค่เป็นดวงจิตดวงวิญญาณนะ ที่มาอาศัยร่างนี้ ขอบคุณร่างนี้นะ ที่เราได้ทำงานร่วมกันนะ ผสมประสานทำงานร่วมกันอย่างลงตัวนะคะ หน้าที่ของเราคืออะไร หน้าที่ของเรานะคะ สั่งจิตสั่งร่างกายของเราเนี่ยค่ะเนาะ หายใจให้มันถูกวิธี หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ แล้วก็ไว้วางใจว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี วันนี้จะเป็นวันที่ดี จักรวาลนะคะ จะนำแต่สิ่งดีมาให้ฉัน แล้วคอยฟังนะคะ ว่าเขาจะส่งเสียงอะไรมาบอกคุณ วันนี้มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ทำเหตุการณ์ต่อหน้าให้ดีที่สุด ทำของเราให้ดีที่สุดเนาะ เสร็จแล้วไว้วางใจค่ะ แล้วจักรวาลนะคะ เขาจะเคลียร์พื้นที่นะคะ มีแต่สิ่งดีงามให้เราเนาะ สังเกตไหมเราทุกวันเนี่ยค่ะ มาอยู่จุดนี้ได้อะทำไมเหมือนมันจะหนักหนา แต่ทำไมเราผ่านมันได้ เป็นเพราะว่าเราไว้วางใจค่ะ และเขาว่าคอยปูทางให้เราตลอดเวลาแหละ เขาอยู่กับเราตลอดเวลานะคะ Higher Self ของคุณนะคะ ขอให้เราอะเอาเวลาไปคุยกับเขาบ้าง ทุกเช้าพี่จะก็นั่งสมาธิค่ะเนี่ย ทุกเช้าพี่ก็จะออกมานั่งสมาธิหน้าบ้านเนาะ มันมีเรื่องราวอะไรที่เรารู้สึกว่า อยากคุยก็คุยกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ มันมีอะไรหนักๆหน่วงๆที่ฉันรู้สึกจะหาทางออกยังไงค่ะ เราจะได้คำตอบจากสิ่งนั้นนะคะ ถ้าคุณคุยกับเขานะ วันนี้พี่คุยนะ พี่ก็ถามเนี่ย เขาก็บอกพี่ว่า หน้าที่ของเราคือหายใจค่ะ หายใจให้มันเข้าไปร่างกายที่ดีที่สุดตอนที่พี่นั่งสมาธิ บอกหน้าที่เธอคือหายใจ เสร็จแล้วก็รู้ใช่ไหมว่าร่างกายของเราอะ ความสมดุลของร่างกายคืออะไร ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์เนาะ แต่ถ้าเราอยากกินอะไรก็กินได้นะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ สมมติวันนี้อยากกินไอติม ก็รู้สึกว่ากินแล้วทำให้วิญญาณเรามีความสุขก็กินค่ะนะ ทำอะไรให้มันสนุกสนาน คิดแต่เรื่องดีงาม คิดภาพที่มันชัดไปเลยว่าเราต้องการสิ่งใดนะคะ แล้วก้าวแต่ละก้าวด้วยความสนุก แล้วเราจะมีก้าวที่มั่นคงค่ะ อย่าไปเขียนกรอบให้ตัวเองนะคะ เบาๆ โล่งโปร่งสบายนะคะ อดีตมันจบไปแล้ว ของเมื่อวานมันจบไปแล้วเนาะ เราเคยทำอะไรผิดพลาด พูดจาไม่ดีกับใคร หรือว่าใครพูดจาไม่ดีกับเรา มันจบไปแล้วเมื่อวานนะคะ ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้คนนะคะ เราก็คือวิญญาณที่แบบมาเล่นบนเกมบนโลกใบนี้มันมีผิดพลาดบ้าง แต่พอมีสติค่ะ มองให้ทันว่า อ๋อ เราก็คือพลังงาน เราก็คือวิญญาณอะ เราก็แค่แบบมองว่าตัวเราอะกำลังเล่นเกมอะไรนะคะ แล้วตัวเพื่อนตรงข้ามอะกำลังเล่นเกมอะไร แล้วก็มองกันด้วยความรักสนุกสนาน เหมือนเรากำลังดูเกมแล้วกันเนาะ พี่อาจจะพูดแล้วงงๆกงๆนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพูดมากไปเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่นะคะ พี่ก็จะงงไปด้วยนะคะ ด้วยรักนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้ค่ะ